สวัสดีครับ ผมวันนี้ก็ เราทำการค้าขาย ธุรกิจเครื่องกรองน้ำ หารสิบเก้าอุบล วันนี้ก็ ที่ผ่านมาก็คุกคีกับลูกค้า แต่ มาตรการก็ ทำตามรัฐบาลได้สั่งไว้ ต้องเข้มงวดในการป้องกัน ไม่ว่าแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากใส่แมสอะไรประมาณนั้น แล้วก็อยู่ห่างระยะสองเมตร ป้องกันไม่ให้ลูกค้าเข้าร้าน ก็ ก็ดูแล โดย ปกติดี เราก็คิดว่า เราปลอดภัยที่สุด แต่เพื่อความมั่นใจเลยสั่งชุดตรวจโควิด สิบเก้า มาเช็คอาการดูว่า จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไหม ก็ เรา มาดูกันครับ ก็ เริ่มแรกเราก็ มาอ่าน คู่มือ โดยให้ละเอียด ครับ ขอกลับด้าน ก็มาอ่านคู่มือให้ละเอียด ในขั้นตอนทดสอบก็ก็ประมาณ สี่ เอาสวอปเข้าไปในโพรงจมูกเงยหน้าจักน้อย แล้วก็เข้าไป สองถึงสี่ เซน แล้วก็หมุนเบาๆห้าครั้ง จากนั้นก็หมุนเบาๆเอาออกมา จากนั้นก็ เอาหลอด ที่ให้มา แล้วก็เติมน้ำยาที่ให้มาลงหกหยด แล้วก็เอาสวอป ที่เราไปหมุน ที่โพรงจมูกชุดตรวจเรามาลมาใส่แล้วก็หมุนสิบครั้งในหลอด ก่อนออกก็ให้บีบ สำลี แล้วก็เอาออก ออก แล้วก็ จากนั้นก็ ให้รออีก เอา เอามาหยดใส่แผ่นตรวจ หาแผ่นตรวจแล้วก็ ให้หยดลง หยดลง เขาบอกว่าให้รอประมาณ สิบห้า นาที ให้รอประมาณ สิบห้า นาที แล้วค่อยดูผล หากอยู่ที่ตัว C อ่า ก็ถือว่าผ่าน ยังปลอดภัย แต่ยังไงเขาก็ให้ทางการแพทย์ให้ ถ้าอยากมั่นใจให้ไปตรวจ หลายๆตัวอย่าง หลายๆที่ ถ้าอยาก ถ้าคิดว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง แต่เราไม่ได้อยู่กลุ่มเสี่ยง ก็อยากตรวจดู ก็ ผลตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สิบ นาที ยังไม่ถึง สิบห้า ก็บอกว่าให้ให้ถึง สิบห้า ไม่เกิน ยี่สิบ ให้อยู่ประมาณไม่เกิน อยู่ใน สิบห้า ก็ผลจะแน่ดี ก็คือ ก็ มาดูครับ ตอนนี้แค่ สิบ นาที ก็อยู่ที่ สี่ ครับ ไม่ใช่ ที ก็น่าจะปลอดภัย แต่ต้องรออีก ห้า นาทีเพื่อความแน่ใจตามที่ระบุ ก็ ไม่ยากครับ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ ศึกษา ให้ดีก่อนสั่งซื้อ ดูข้อมูลให้ละเอียดครับ สวัสดีครับ